ปีฉลูเสริมสิริมงคลคุ้มครองดวงตลอดทั้งปีปออุ่งเก่งโดยเทพเจ้าคุ้มครองดวงชะตาไท้ส่วยเอี้ยณโรงเจกิมฮกตัวศาลเจ้าพ่อเล่าปึงเท่ากง ทางโรงเจจะสวดมนต์เสริมดวงให้ท่านตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝากดวงชะตาปออุ่งเก่งชุดละ เก้าสิบเก้า บาทคุ้มครองดวงชะตาท่านตลอดทั้งปีปีชง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีมะแม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับผลกระทบมากที่สุดการเงินการงานความรักสุขภาพและเรื่องไม่คาดคิดปีฉลู เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นปีเดียวกับปีนั้นๆปีมะโรง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รับผลกระทบเรื่องเคราะห์กรรมและปีจอ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รับผลกระทบในเรื่องสุขภาพขอเชิญบูชาองค์เทพเจ้าคุ้มครองดวงชะตาไท้ส่วยเอี้ยและแก้ปีชงเพื่อเพิ่มความสว่างและเป็นสิริมงคลด้านค้าขายการงานสุขภาพครอบครัวเจริญรุ่งเรืองตลอดปี ท่านสามารถฝากดวงชะตาได้ทุกวันที่บัญชีธนาคารกสิกรไทยเลขที่บัญชี ศูนย์ หนึ่ง เก้า สาม สี่ สอง เก้า สาม ห้า หนึ่ง ชื่อบัญชีรุ่งโรจน์แซ่เตียวติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่คุณเพชรโทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า สอง
舍利子，色不异空，空不异色。